ครับ
สิงสาลาตาย
ก็เป็นการรวมพลครั้งแรกของสิงสาลาตายครับตอนนี้ก็ติดแฮชแท็กกันว่าสิงสาลาตายลงพื้นที่สยามครับ เปลี่ยนบรรยากาศแล้วก็ แฟนคลับเราเยอะขึ้นนะเนาะ พูดไปก่อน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 
เราก็เลยอยู่ที่ตึกอย่างเดียวไม่ได้แล้ว
มันเริ่มอึดอัด
เราก็เลยต้องมาขยาย
ครับ
จะเต็มไหมเนี่ยลูกพูดไป
พูดไปก่อนนะ
ลงทะเบียนอ่ะเต็มแล้วแต่ว่า
พูดไปก่อน
ตอนนี้ใครไลฟ์อยู่มายังมาทันนะมายืนล้อมๆกันได้นะครับ
เราสามารถเข้ามาชมได้ฟรีใช่ไหมคะว่าวันนี้มีกิจกรรมต่างๆ
อุ้ยฟรี มีราคาที่ไหน <laughs> ไม่มีราคา
เกือบต้องจ่ายเงินให้เขาอะช่วยมา
ใช่
เอาวันนี้เราจะได้เห็นอะไรจากน้องๆบ้างพี่ฉอด พี่เอส spoil ได้ไหม
โอ้โหวันนี้จะได้เห็นอะไรล่ะครับ ได้เห็นกล้ามสารวัตรครับ
เสืองับเลย
แค่นี้เลยเหรอพ่อ
โอ้ยแค่นี้ก็เต็มละ
มาดูแค่นี้
จริงๆก็มาดูแค่นี้แหละได้เห็นตาสองสีน้อง ได้เห็นหัวแดง
ๆเห็นอะไรอีกครับ
เห็นความสวย
ได้
คมเห็นว่าคมสองคนนี้
หล่อเข้มหล่อเข้ม
คนสุดท้าย
ตลก
ให้ตลกเลยเหรอ
อ๋อ ครับ
หล่อค่ะหล่อค่ะหล่อจะตลก
teaser ออกมาแล้ว
เพิ่งปล่อยไป อ่ะถามนักแสดงดีกว่า feedback ตรง
ได้ไปเช็ค feedback
เป็นไงกันบ้าง
นี่ต้องคนนี้ต้อง
คนนี้อ่ะ
เขาลงพื้นที่นะคนนี้
ผมค่อนข้างจะลงไปเป็นหน่วย PR ตอนนี้มีแฟนคลับบอกว่าให้ OT ผม พ่อแม่สนใจจะให้
เอาละ
ดูเป็นพนักงานขายนะ
<laughs> เรามาทำให้ด้อมมันคึกคักขึ้นหลังจากที่ teaser เราปล่อยมาก็คือตอนนี้เนี่ย แฟนๆทุกคนต่างตื่นเต้นกับ teaser สิงสาลาตายเพราะว่าตอนนี้เหมือนเขาดาวน์1 เดือนสุดท้าย
ถือว่าผลตอบรับดีมากนะตอนนี้
ผลตอบรับไปในทางที่ดีค่อนข้างจะเห็นแฟนๆถูกใจ แล้วก็พูด feedback กันมามากมายหลากหลายนะครับก็แต่ teaser มันเป็นแค่แบบน้ำจิ้มนาทีเดียว
เขาขำอะไรกัน
จะขำมันเฮียนมาก
มันเฮียน
สืบสวนสอบสวนมีทั้งแบบว่า ผีโผล่มา
ในฐานะที่เราบอกว่าเราเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์
ครับผม
ลองโฆษณาสิไอ teaser ตัวเนี้ยมันแบบ แค่น้ำจิ้มแค่ไหน
คืออย่างนี้เลยคือใน teaser เนี่ยเปิดมา scene แรกคุณจะเห็นความหล่อเหลาด้วยการเดินออกมา แล้วก็โชว์หน้าปุ๊บมองไปที่ต้นไม้นี่
โอ้โหแล้วนี่เล่าเรียงคัดเลยนะนี่เล่าเรียงคัดเลยนะ
คือบอกเลยว่ายอดวิวใน YouTube เนี่ยคือผมคือนั่งวนดูเอง เสร็จแล้วเนี่ยคุณจะเห็นคุณหมอทั้งสอง
แต่ที่จริงมีศพมาขั้นก่อน
มีศพก่อนผมกำลังเป็นศพแล้วคุณกำลังแบบ
พลิกศพ
กำลังพิสูจน์หลักฐานกัน และหลังจากนั้นเนี่ยคุณก็จะเห็น ผมวิ่งเล่นอยู่ในนั้น
วิ่งสะดุด
เป็นคุณหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ไงอาจจะ
วิ่งเล่นวิ่งเล่นแล้วก็
กลิ้งไปกลิ้งมา
แล้วก็จะตกตึก
ตกตึก
เพราะว่าผมเนี่ยผีมันกำลังไล่ผม
เขาเวลาอีก2 ชั่วโมง
และคุณก็มาช่วยผมไว้
จับคุณไว้ แต่เอาจริงๆนะทุกทุกอย่างเนี่ยคือตอนที่เราล้มไปเนี่ยมันล้มไปท่านั้นได้ไงอยากรู้มากเลย
อันนี้ผมก็ข้องใจอยู่
ทุกคนข้องใจมากว่าการที่ผมไปจับคุณอย่างนี้
ใช่
แต่คุณมาอยู่อย่างนี้แล้วผมอยู่อย่างนี้ มันได้ยังไงใช่ไหม
ใช่มันผิดหลักฟิสิกส์
เราจะ spoil นิดๆหน่อยๆไหมยังไง
คือเดี๋ยวไหนๆก็วันนี้เรามารวมพลกันเยอะแล้วเดี๋ยว
เราจะทำให้ดู
เดี๋ยวผมจะอธิบายด้วยหลักการของวิศวะว่าแบบโมเมนตัมการดึงมันจะเป็นยังไง ก็เดี๋ยวต้องรอตอนรวมพลแต่ว่าอันนี้เซิร์ฟให้ก่อนคือมันต้องใช้แรงเหวี่ยงเป็นแรงเหวี่ยง
แรง
หมุนหมุน
ดูกระชากคอยังไงถึงต้องหมุนขนาดนั้น
เดี๋ยวต้องรอดูใน EP แรก
และหลังจากนั้นก็จะมีนู่นคนนู้น
ครับ
จมน้ำ
ดูทันไหม
ไม่รู้
อยู่ๆก็จมลงไปในน้
อยู่ก็จมสงสัยลื่น วิ่งลื่น
แล้วก็เปิดคุณซีนคุณ headquarter ที่มีคุณสารวัตรคิงอยู่ข้างในนั้น
จะเห็นสำนักงานตำรวจฮะค่อนข้างที่จะ
เห็นนะเขาบอกเขาแซวว่ามีแต่คนหล่อนะในนั้นอ่ะ แต่โทษนะครับมีไม่ได้มีแค่คนหล่ออย่างเดียวนะครับ
มีคนสวยด้วย
ว้า อะไรกันครับเนี่ย
ยังไงคะคนสวย
แล้วหลังจากนั้นก็จะมีผีมากมายคนสวยขายผีหน่อย
คนสวยอีกแล้ว เราคนหล่อ
ขายผีหน่อย
ขายผีบอกเลยว่าเรื่องนี้ผีเข้าถึงรสชาติแน่ๆเพราะว่าของเราเนี่ยของจริงคุณเห็นในซีนในน้ำที่ผู้กองเมฆเขาต้องไปเจอผีในน้ำบอกเลยว่าน่ากลัวจริงและทุกซีนเนี่ยผีจะมีความเพิ่มเลเวลอันนี้แอบ spoil นิดๆเพิ่มเลเวลขึ้นไปเรื่อยๆจนตอนสุดท้ายเนี่ยน่ากลัวมาก น่ากลัวมากครับ
จริงผีปลอม
อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเวลาที่ถ่ายทำอันไหนคือใครอันไหนคือใคร ยังไงนะครับ
เคยสังเกตไหมว่าเอ๊ะทำไมมันเพิ่มหรือตอนแรกที่เขาบอกมันมีเท่านี้ทำไมอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมผีมีหลายตัวเกิน
มีเกินไหม
มี extra ที่ไม่ได้เพิ่มมาตั้งแต่แรกใช่ไหม
ไม่ได้แจ้ง
อาจจะแบบผิดคิวเข้ามาเองอย่างเงี้ย
ยังไม่มี
พูดถึงฉากต้นไม้เจ็ดศพ
ครับ
ตอนถ่ายทำเป็นไงบ้าง
ฉากต้นไม้ใช่ไหมบอกเลยว่าอลังการงานสร้างมากต้องแบบ ชมพี่ๆทีมพ็อปแล้วกันที่เอาต้นไม้ทั้งต้นไปปักไว้ตรงนั้น แล้วแบบอยู่ในห้างร้างที่แบบว่าเขา set up มัน 3-4 วันนะครับซีนนั้นต้อง
ไม่คือต้นไม้มันโตขึ้นมาเองเลยตรงนั้น
เอ้าที่พี่พูดไปทั้งหมด
แหม แต่ว่าในซีนต้นไม้เนี่ยบอกได้เลยว่าตอนนั้นเนี่ยเราต้องขอบคุณอีกทีมหนึ่งที่เป็นทีมนักแสดงที่เข้ามาร่วมคือซีนที่ทุกคนเห็นว่ามีแบบศพทั้ง7ศพห้อยอยู่เนี่ยรอบนี้ไม่ใช่หมูพวงแบบใน pilot รอบนี้เป็นคนจริงๆที่
คนพวงเป็นคนพวง
คนพวงก็คือต้องนับถือสปิริตนักแสดงของพวกเขามากครับที่ขึ้นไปแล้วก็นอนแน่นิ่ง
ขึ้นไปห้อยอยู่บนนั้นกัน
นี่ตำรวจเขามาจับพวกแกหรือเปล่า
ผมก็ไม่ได้พกปืนมานะ
เห็นปะเมื่อกี้กับผมจะพกปืนมา
คุณหมอคะ
ครับ
เพราะว่าจะต้องมีการ
ผ่าเผลอ
ไปเรียนมาไหมล่ะ
ก็มีการไปเวิร์กช็อปครับแบบว่าดูว่าของจริงเขาเวลาที่เขาลงเขาเรียกลงซีน ลงพื้นที่อย่างเงี้ยเขาต้องทำกระบวนการอะไรบ้างนะครับ ก็ใช้ทั้งหมดครับภาษาการพูด
วันนั้นก็เหมือนมีพี่ๆนิติเวชเข้ามาช่วยด้วย
วันนั้นมีพี่ๆแบบสายอาชีพจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับมาคอยบอก
มาในกองเลยครับ
คอยบอกซีนตอนที่พวกเราแบบชันสูตรกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ
ก็มี
ศพจริงป่ะคะ
อะไรนะครับ
หมายถึงว่า
ศพจริงไหม
สับจริง
ตอน
อะไรสับจริง
หมายถึงตอนที่เราแสดงนั้นมันศพจริงไหมใช่ไหมครับอ๋อไม่จริงครับ อย่าไปเอาอย่างนั้น
แต่ว่าช่วงถ่ายทำมันก็จะมีตอนช่วงนิติเวชก็จะมีศพจริงเข้ามา
คือสถานที่เป็นสถานที่จริงครับแต่ว่าในตอนที่เราทำการแสดงครับก็จะเป็นไม่ใช่ของจริงๆก็ถ้าเผลอถ้าแอบดูก็มีครับก็มีครับ
แล้วข้าง แต่ว่าไม่ได้เจอเหตุอะไรใช่ไหมคะ
ก็มีบ้าง
ค่อย
ครั้งแรกก็คิดว่าจะไม่มีครับเพราะว่าเป็นแนวแบบ horror เกี่ยวกับผีอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วครั้งที่สองล่ะ
ครั้งที่สองก็อาจจะมีละ เดี๋ยว
ทำไมถึงรู้สึกว่าครั้งที่สองมันอาจจะมีอ่ะ
คือครั้งแรกอะที่พวกเราไปห้างร้างไงครับก็แบบมีกลัวบ้าง แต่ก็ไม่ได้เจออะไรแต่พอไปสถานที่นิติเวชจริงอะก็มีแบบมานิดหน่อยมาทักทายนิดหน่อย
เป็นรูปแบบไหน
เป็น
มาน่ารักครับ
น่ารัก
มาดี
น่ารักแปลว่าเป็นผู้หญิงท่านหนึ่ง
เฮ้ย
รู้ได้ไงครับพี่
บอกว่าน่ารัก
น่ารัก
น่ารัก
เอาไว้ไปรอเล่าในตอน
ก็ซีเนียร์
ยังมีอีกหลายอีเวนท์ที่ต้องเจอ
ใช่
คือเกริ่นก่อนแล้วกันว่าตอนนั้นเนี่ยเราไปถ่ายทำที่สถาบันนิติเวชจริงๆครับเป็นซีนนิติเวชแล้วก็มันเป็นสถานที่ที่มันถูกใช้งานจริงๆอะไรเงี้ยครับเผอิญว่าผมก็คงลืมไหว้นะครับลืมไหว้ขออะไรเงี้ยอาจจะมีนิดหน่อยครับแต่หลังจากนั้นก็
ก็โปร
ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เรียบร้อยครับ
ได้แล้วครับ
ก็คือมารอบเดียวเนาะ
รอบเดียวครับ
อยู่แล้วก็พบว่า
พอแล้วครับ
ไมเคิลไปทำบุญเนี่ย
ทำบุญกันทั้งคู่
ฝั่งนี้เป็นไงบ้างคะอ่ะเถอะข้างมา
ตำรวจบ้าง
คุณตำรวจล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็
เอายื่นหน้าเข้ามาในไมค์
หลังจากตกน้ำไปได้อะไรกลับมาบ้าง
ได้อะไรกลับมาบ้าง ตอนแรกถ้า spoil เล่นๆ
ตัวเมฆไม่เชื่อในเรื่องของวิญญาณหรือว่าโลกที่ โลกผีละกันอ่ะไม่เชื่อแต่พอตกน้ำไปมีความ 50-50 แล้วก็เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าที่ปรึกษาทางวิญญาณมันคงจำเป็นต้องใช้
เราเชื่อไหม
ตัวจริงผมไม่เชื่อครับ เพราะว่าผมมีความคิดตรงที่ว่าคือมันมีเหตุการณ์ตรงที่เรา พอป้าเราเสียป้าที่เรารักจริงๆแล้วพอแกเสียเรารู้สึกว่าถ้า มันมีจริงๆผมต้องเจอป้าแล้วแต่นี่คือไม่เจอ แต่ว่าพอไปเจอพอไปแบบไปนิติเวชรอบที่แล้วอ่ะผมกลับมาผมปวดแล้วผมรู้สึกแบบไม่สบายใจผมหลอนอะก็เลยไม่รู้มันเกิดอาการคิดเองหรืออะไรหรือเปล่าก็ อาจจะแบบ50-50
พี่คิงเหรอคะเป็นไง
ผม กลัวที่ห้างร้างครับ Location New World เพราะว่า มันมีเหตุจำเป็นที่ทำให้ผมต้องไป นอนอยู่ที่กลางนั้นเงยหน้าขึ้นไปนี่คือเป็นช่องลมโล่งๆ แล้วก็รู้สึกว่ามันมืดมาก น่ากลัวมาก ก็แอบ
แอบ
ไม่แอบอะวิวเลย
เราต้องนอนอยู่นานด้วย
ก็ประมาณ8โมงถึง4ทุ่มครับ
ทำไมเราถึงกลัวสถานที่นี้อะเพราะจริงๆมันมีสถานที่ที่ไปถ่าย
อื่นๆมันก็
โอ้ต้องชวนไปดูนะ ต้องชวนไปดู
จะมีไกด์หล่อแบบนี้นะคะ
เรากะจะไปจัดอีเวนต์ในนั้นกันนะเนี่ย
เลยเหรอแม่
อยากอยู่เยอะไปหน่อย
สิงสาถ้าไม่มีสิงหาได้ไหม
อ๋อเหรอ
ลาก่อน
ที่แน่ๆคือฉันไม่ไป
เราเป็นเจ้าของสถานที่นะเราผ่านมาแล้วไงเราจะต้องรู้ดี
ทำได้แล้วทำได้แล้ว
คือบรรยากาศมันให้อะค่ะ คือความเป็นห้างร้างเนาะ ห้างร้างเราก็จะเห็นแบบห้างก็จะมีบันไดเลื่อนแล้วมีลิฟต์เลิฟอะไรใช่ไหมคะ แล้วมันก็เป็นล้อมๆเป็นวงๆแบบแต่ละชั้นเนี้ย แล้วเราอยู่ข้างล่างเนี้ย แล้วเวลาเงยขึ้นไป เราไม่รู้จริง ๆ ว่าเงยขึ้นไปแล้ว จะยังไงเนี่ยเพราะว่าเราไม่ได้อยู่เฉพาะกลางวันมันมีกลางคืนด้วยค่ะมีความมืดมีอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปพี่ไปอยู่แป๊บเดียว
ไม่มี
ผมอยู่กันทุกวันเลย
พี่ไปอยู่แป๊บเดียว แต่ว่าไม่มองอะไรเลย มองไปตรงข้างหน้าอย่างเดียวไม่มองอะไร
งานเรา
ใช่กลัวสายตาตัวเองจะแบบแวบๆไปเห็นอะไรเขา
กันเรื่องนี้รู้สึกว่าทุกคนจะแบบว่ามีอารมณ์มีความแบบรู้สึกร่วมกันกับแบบทั้ง location ทั้งฉากทั้งอะไรเราตั้งใจที่แบบว่าทำให้ mood and tone มันเป็นอย่างนี้
มันก็ต้องเนาะพอเรื่องนี้ปุ๊บมันเป็น โดย mood and tone ของเรื่องอะค่ะ มันเป็นแบบนี้ก็เลยต้องไปทางนี้ แต่ว่า สิ่งที่มันเกินไปมากก็คือทางผู้กำกับของเราพี่ปีเตอร์เขาก็เป็นคนจริงจังกับชีวิตเนาะ เขาก็จะทำอะไรเกินเลย เหมือนตอนเราทำ Pit Babe ขับรถเขาจะแบบจริงจังกับเรื่องการแข่งรถ คราวนี้เขาก็จริงจังกับผีมาก แล้วพี่ก็เพิ่งทราบว่า พี่ปีเตอร์ไม่เคยทำซีรีส์ผี
อ่า
พี่ก็เลยไม่รู้ว่าแกเก็บกดมาจากไหน หรือเปล่าหรืออยากทำมาตลอดชีวิตหรือเปล่าเนี่ย
เพราะว่าดู teaser มันคือแบบว่า
แกให้ความสำคัญกับผีมาก
ผมว่าผีบ้าเรื่องนี้ต้องแบบว่า
มาก ใช่ค่ะ
น่ากลัว ขนลุกแน่นอน
น่ากลัวจริงรอบนี้คือน่ากลัวมาก
ผมได้ยินคำหนึ่งจากพี่ปีเตอร์คือก่อนเข้าเซตเขาจะให้ทีมเอฟเฟกต์เนี่ยเอาผีมาเช็คกับพี่ปีเตอร์ก่อนว่าพอไหม ผมได้ยินประโยคนึงผมว่าปากต้องฉีกนะครับแล้วกลับมาอีกทีคือแบบขึ้น <laughs> น่ากลัวน่ากลัว
โอ้แสดงว่าผีรับประกันได้เลยว่าแบบ สยองแน่นอน
สยอง
เราก็ท้าท
สยองแน่
เออ
ายคนดู
เอออา
ว่า
part love scene ล่ะครับพี่
จะยังไง love scene เป็นไงคะ
โอ้โห
ก็เบาๆครับเป็น
เออ
แบบ เขาเรียกว่า romantic scene แล้วกันเป็นแนวแบบว่าปกป้องกันแล้วก็ความสัมพันธ์ค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปเรื่อย
เออ
เป็นเหมือนมุมใหม่ๆที่ทุกคนน่าจะไม่เคยเห็น PoohPavel ในแบบ
เออ
ๆใช่ใช่ใช่
นี้ ก็เป็น อีกแบบผมว่า เอาจริงใน teaser ก็แอบเห็นไปนิดๆหน่อยๆนะ
อ่านี่
จังหวะที่ผมแบบตื่นขึ้นมา
มี แล้วเห็น
อุ้ยเจออะไรเนี่ยไม่ใช่ผีนางฟ้านี่นะ
เออ
<laughs> พ่อเหนื่อยพ่อเหนื่อย
เหนื่อยแล้ว ปล่อยพี่เอสไป
จะฮอปหรือจะเฮ่อดี
อันได้ข่าวว่าแบบโอ้ย love scene ก็มีความแบบว่าดูเดือด
แต่ว่า
ไม่ดูเดือดไม่ดูเดือด
เพราะว่ามีความแบบ
อาจจะไม่ได้ดูเดือดแบบใน Pit Babe แต่ว่ามีกิมมิคบางอย่างที่ผมว่ามัน
เออ
น่าสนใจบอกเลยน่าสนใจแน่นอน
เขาเรียกว่ามีsymbolic ในแต่ละซีนแล้วกันต้องรอดู
หรอ
อาจจะเป็นแสงที่พลาดอะไรอย่างนี้ก็ต้องว่าไป
จุ๊บหนึ่งทีต้องมีความหมายเหรอ
เออ
อะไรนะครับ
จุ๊บหนึ่งทีต้องมีความหมายเหรอ
หลายทีเลยฮะ
เว้ย
หลายทีครับหลายทีครับ
เออ
เอาเข้าไปเอาเข้าไปแต่โดยเขาเรียกอะไรคะโดยบริบทของเรื่องมันจะต่างกันเนาะอย่าง Pit Babe มันแบบ
ใช่ใช่
เหมือนตั้งใจจะมาเพื่อสิ่งนี้มันก็เลยร้อนแรง
ร้อนแรง
แต่อันเนี้ยด้วย situation แวดล้อมที่มันอยู่กับการสืบการจับการฆ่ากันฆาตกรรมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่ค่อยเอื้อเท่าไหร่คือผี
จะมาแหววจะมาแหววยังไม่
จะมาผีมาแล้วจะมาฟาดกันอยู่ มันก็ดูแปลกๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นไปตามบริบทของเรื่อง
ใช่
จะได้ดูเมื่อไหร่อะคะ
ถึงเมื่อไหร่คะ
31 ตุลาคมนี้ครับวันฮาโลวีนนี้เราจะมาปล่อยผีพร้อมกันเลย กับสิงสาราตายนะครับก็สำหรับใครเนี่ยที่อยากจะมาปล่อยผีกันแบบตัวเป็นๆกับเราที่
อ่า
โรงหนัง
สยามภาวลัย
ก็สามารถกดบัตรได้แล้วนะจ๊ะวันที่ 6 นี้นะจ๊ะ 6 ตุลาคมนี้นะครับกดบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์จ้ะ
วันไหนวันไหน วันที่ 6
ส่วนใครที่มาดูแล้ว ยังฟินไม่พอยังน่ากลัวไม่พออยากได้ความหลอนส่งตรงถึงบ้านก็ดูได้ครับทุกวันศุกร์เวลา 4 ทุ่มครึ่งครับทางช่องวัน 31 แล้วก็ดูเวอร์ชันออนไลน์แบบ uncut ได้ที่ iQIYI และเว็บ iq.com ครับผม
เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งจะไปเป็นฝ่ายขายของหมอละเชิญแล้วเนี่ย
ตำแหน่งใหม่
อาชีพใหม่ของเขา
จะรับหลายจ็อบแล้ว
อาชีพใหม่ของเขา
ก็เจอกันวันฮาโลวีนนะคะ
ได้ค่ะ
ครับผม
ครับผม
ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ